เราไปดูทุ่งดอกทานตะวันกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ บานรับลมหนาวที่ฟาร์มความสุขที่อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ อุณหภูมิลดลงในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากทำให้สภาพอากาศหนาวเย็น ซึ่งนักท่องเที่ยวมาเยือนสัมผัสความหนาวที่อำเภอพบพระ ชมแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ น้ำตก ทะเลหมอก และโดยเฉพาะสวนดอกไม้หลายแห่ง ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยว เช่นเดียวกับทุ่งดอกทานตะวันเริ่มบานแล้วที่อำเภอพบพระ ดอกทานตะวันมีหลากหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์ รอรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน พิเศษสุดในปีนี้นะคะ ดอกทานตะวันมีสีแดง เป็นแห่งแรกของอำเภอพบพระ ที่ทุ่งดอกทานตะวันสีแดงสวนฟาร์มความสุข กิโลเมตรที่ สี่สิบสี่ ตำบลคีรี ตำบลคีรีราช อำเภอพบพระ จังหวัดตาก นอกจากดอกทานตะวันสีแดงที่เป็นไฮไลท์แล้วนะคะ ก็ยังมีดอกทานตะวันแคระ อีกด้วยค่ะ
ซึ่งนายโยธินสมบูรณ์ศรีสกุลครับก็เล่าให้ฟังนะครับว่าปลูกดอกทานตะวันตั้งแต่ประมาณ สิบสี่ ไร่นะครับ ดอกทานตะวันที่ปลูกเนี่ยก็มีพันธุ์แคระ ดอกทานตะวันกินเม็ดนะครับ และดอกทานตะวันที่ชมอย่างเดียว ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดในสวนนะฮะ ดอกทานตะวันหลากสีนะครับ หลากสีนี้ก็คือจะเป็นสีแดงผสมสีเหลือง สีแดงผสมสีน้ำตาล แล้วก็สีแดงผสมสีม่วงด้วยนะครับ ด้านนายธันประวัฒน์ภูริวัฒนเมธานายอำเภอพบพระก็กล่าวนะครับว่าฟาร์มความสุขนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มดอกไม้ทานตะวัน ซึ่งทานตะวันที่นี่เนี่ยค่อนข้างแปลกนะครับ เป็นดอกทานตะวันสีแดง และดอกทานตะวันก็กำลังปลูกในพื้นที่ ก็จะเปิดให้ดำเนินการให้มีการท่องเที่ยวในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ